พวกเราเภสัชกร บุ๋ม
อุ๋มอิ๋ม ตุ้ม
กระแต ภูมิใจเสนอ ชุดการเรียนรู้ รักไต
ตอนไตเรื้อรังกับเบาหวาน
ขอโทษนะคะ พี่มีเรื่องจะปรึกษา สอบถามเภสัชกรได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยคะ
คือว่าคุณแม่พี่เป็นเบาหวาน และคุณหมอบอกว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานจะมีโรคแทรกซ้อนที่รุนแรง พี่เลยอยากทราบว่ามีโรคอะไรบ้างคะ
งั้นเชิญที่ห้องให้คำปรึกษาได้เลยค่ะ
คนที่เป็นโรคเบาหวานจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อนที่รุนแรง ได้แก่ โรคหัวใจและหลอดเลือด หลอดเลือดปลายมือปลายเท้าตีบ และอาจทำให้ต้องตัดเท้าออก นอกจากนี้ เบาหวานยังทำลายตา ทำลายไต ทำลายสมอง และปลายประสาทอีกด้วยค่ะ
โห ไตยายจะพังด้วยเหรอเนี่ย
คุณยายอย่าเพิ่งกลัวไปเลยค่ะ หากคุณยายควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังได้ ไตทั้งสองข้างของคุณยายก็จะแข็งแรงดีค่ะ
แล้วปัจจัยเสี่ยงที่คุณเภสัชกรพูดถึงคืออะไรบ้างคะ
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเกิดโรคไตเรื้อรัง ได้แก่ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ การควบคุมความดันโลหิตสูงไม่ได้ การมีระดับไขมันในเลือดสูง และการสูบบุหรี่ค่ะ
ซึ่งหากควบคุมปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้ คุณยายก็จะไม่เป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ
สัญญาณเตือนที่เริ่มบอกว่าเกิดความผิดปกติที่ไต ได้แก่
มีแขน ขา หรือตัวบวม ปวดหลัง ปัสสาวะแสบขัดหรือเป็นเลือด ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะตอนกลางคืน มีไข่ขาวปนในปัสสาวะ และอาจมีอาการอ่อนเพลีย หรือเบื่ออาหารค่ะ
แม่ของพี่ยังไม่เห็นมีอาการเหล่านี้เลย แล้วแบบนี้แม่ของพี่จะมีวิธีป้องกันโรคไตเรื้อรังยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเป้าหมาย โดยระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารนั้น ควรอยู่ในช่วง 70 ถึง 110 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และระดับน้ำตาลในเลือดสูงสุดหลังอาหาร ควรน้อยกว่า 180 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ การดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ให้เกิดโรคไตเรื้อรังทำได้โดย กินยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ควบคุมการกินอาหารที่มีรสหวานจัด รสเค็มจัด และอาหารที่มีไขมันสูง ไม่กินจุบจิบ
เลี่ยงการใช้ยาที่มีอันตรายต่อไต เช่น ยาแก้ปวดลดการอักเสบ ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับเป้าหมาย และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ตัวอย่างการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยการเลือกรับประทานอาหาร ได้แก่ อาหารจำพวกผัก ผลไม้ ปลา อาหารนึ่งต้ม
อ๋อ เหรอคะ
อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ
ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ มีดังต่อไปนี้ คือ เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารทอด ขนมหวาน และแกงกะทิค่ะ
ขอบใจคุณเภสัชกรมากเลยนะคะ พี่จะคอยควบคุมอาหารและดูแลสุขภาพของยายต้อยเป็นอย่างดีเลยจ้า
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ยินดีเสมอค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาโดยเภสัชกรค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร
หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 055 302 093